สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมหวานกันค่ะ นี่นะคะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำพายแอปเปิลกันนะคะ ทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ แปะให้ทุกอย่างตรงนี้เลยค่ะ มาดูส่วนผสมของแป้งกันเลยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ ผงฟูนะคะ แล้วก็จะมีเนยค่ะ เป็นเนยจืดขูดเรียบร้อยนะคะ อันนี้แอปเปิลเดี๋ยวจะเอามาปอกหั่นเต๋าค่ะ มาเริ่มผสมแป้งกันเลยค่ะ เทแป้งน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็ผงฟูค่ะ คนให้พอเข้ากันนะคะ ตามด้วยเนยค่ะที่ขูดไว้นะคะ สำหรับเนยนะคะ ถ้าใครไม่อยากขูดก็ออกมาวางอุณหภูมิปกติค่ะ ให้นิ่มนะคะ ก็เอามาผสมแบบนี้ได้เลยค่ะ คนให้แป้งเข้ากับเนยนะคะ เดี๋ยวเราจะมานวดอีกทีนึงค่ะ คนได้ประมาณนี้ก็นวดมือได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่นะคะ 1 ฟองค่ะ นวดจนเนียนเข้ากันดีนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้แป้งก็ได้ที่แล้วค่ะ ทำแป้งเป็นก้อนแบบนี้นะคะ กะดูค่ะ ถ้าเราแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ก็จะตัดออก1ส่วนนะคะ แยกไปแช่ฟรีซไว้ค่ะ 1ส่วนนี้เราจะนำไปแช่ฟรีซนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาขูดโรยหน้าที่หลังค่ะ สำหรับ2ส่วนนี้เราก็จะมาทำเป็นตัวพิมพ์กันนะคะ เป็นแป้งพายนั่นเองค่ะ กรุลงในพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ อันนี้พี่จะใช้เป็นพิมพ์เค้กนะคะ 18 เซนค่ะ เวลากดลงด้านล่างแบบนี้นะคะ ก็ให้ขอบขึ้นมาประมาณ2นิ้วนะคะ พอทำเสร็จเรียบร้อยก็นำไปแช่ตู้เย็นธรรมดานะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ ส่วนที่เราแช่ฟรีซไปก็ 30 นาทีเหมือนกันนะคะ พอแช่ตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยเราก็มาต่อกันที่ส่วนของไส้กันเลยค่ะ พอผัดไส้เสร็จก็พักให้เย็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำแป้งออกมาจิ้มรูค่ะ นี่นะคะ แป้งที่เราแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ใช้เป็นส้อมนะคะ จิ้มจิ้มลงไปให้ทั่วแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยไส้นะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ไส้นี้เย็นเรียบร้อยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราจะมาขูดแป้งที่เราแช่ฟรีซไว้ค่ะ ขูดใส่ให้ทั่วๆด้านหน้าแบบนี้นะคะ ระหว่างนี้เราก็อุ่นเตาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟที่ใช้อบก็ 180 องศานะคะ อบ 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดไปกันตอนที่อบเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำออกมาวางบนตะแกรงได้เลยค่ะ วางไว้สัก 10 นาทีนะคะ ก็แกะพิมพ์ออกได้เลยค่ะ นี่นะคะ สีสันสวยงามค่ะ พายแอปเปิลทำแบบง่ายๆ อร่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดให้ดูด้านในกันนะคะ ว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหนค่ะ พายแอปเปิลอร่อยๆทำแบบง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูเลยค่ะ สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ